ครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับ scientific method นะครับอ่าก่อนอื่นเราก็มาดูความหมายก่อนว่าวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับ มันคืออะไรนะครับ วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือวิธีการที่นักวิทยาศาสตร์นะครับ ใช้ในการหาความรู้แสวงหาองค์ความรู้ใหม่ๆนะครับ หรือใช้เพื่อแก้ปัญหาต่างๆที่พบเจอนะครับ โดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับ มีอยู่ ห้า ขั้นตอนนะครับ แต่เวลานักเรียนไปค้นคว้าหาเพิ่มเติมนะครับ ขั้นตอนบางขั้นตอนก็อาจจะถูกรวบนะครับ มาไว้ในขั้นตอนเดียวกัน หรือถูกแตกให้เพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่า ห้า ขั้นตอนนี้ก็เป็น ห้า ขั้นตอนแบบเบื้องต้นนะครับ ให้เราเข้าใจวิธีการทางวิทยาศาสตร์ก่อนนะครับ โดยขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือการตั้งปัญหานะครับ ว่าเมื่อเราเจอสิ่งที่เราสนใจแล้ว หรือสิ่งที่เราสงสัยเนี่ย มันมีปัญหาหรือข้อสงสัยหรือทำให้เราสนใจอะไรยังไงนะครับ ตั้งมันออกมาเขียนมันออกมาให้เป็นปัญหานะครับ เราจะได้มาสู่ขั้นที่สองนะครับ ก็คือเก็บรวบรวมข้อมูลหรือข้อเท็จจริงต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราสนใจ หรือเรื่องที่เป็นปัญหาของเรานะครับ และก็มาสู่ขั้นที่สามนะครับ สร้างสมมุติฐาน สมมุติฐานที่สร้างเนี่ยอาจจะถูกหรือผิดก็ได้นะครับ มันเป็นการคาดคะเนคำตอบล่วงหน้าว่าไอ้ปัญหาของเราหรือสิ่งที่เราสนใจนั้นนะครับ มันเกิดขึ้นเพราะอะไรหรือมันจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับ มันก็คือการตั้งสมมติฐาน ไม่จำเป็นต้องถูกก็ได้ เพียงแต่ว่าเราต้องอาศัยข้อมูลต่างๆเข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็ขั้นที่สี่ก็คือการทดลองพิสูจน์นะครับทำการทดลองพิสูจน์หรือเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆมาเพื่อพิสูจน์ว่าสมมติฐานที่เราตั้งเนี่ยเป็นจริงไหม สามารถตอบปัญหาที่เราสงสัยหรือสิ่งที่เราสนใจได้หรือเปล่านะครับ และก็ขั้นที่ห้าก็คือสรุปผลนะครับ สรุปผลจากการที่เราเก็บรวบรวมข้อมูล หรือการที่เราทำการทดลองนะครับ ศึกษาค้นคว้าต่างๆ ออกมาเป็นผลสรุปว่าสอดคล้องกับปัญหาหรือเปล่านะครับ และตรงกับสมมติฐานหรือไม่นะครับ ถ้าไม่เราก็แค่ปรับปรุงผลการการทดลองของเราใหม่นะครับ เพื่อให้ผลเรามันเป็นนะครับ เป็นไปตามที่เราสนใจหรือสามารถตอบปัญหาของเราได้นะครับ โดยการทดลองนะครับ ถ้าเราทำการทดลอง เราควรทำการทดลองนะครับ อย่างน้อยก็สักสามครั้งขึ้นไปนะครับ เพื่อให้ผลการทดลองเนี่ยมันมีความคลาดเคลื่อนนะครับ น้อยที่สุดนะครับ โดยผลการทดลองในแต่ละครั้งควรใกล้เคียงกันหรือเหมือนกันนะครับอ่ะต่อมาเรามาดูตัวอย่างนะครับ สมมุตินะครับ สมมุติเรามีไข่ใบหนึ่งนะครับ เป็นไข่ไก่ใบหนึ่งอ่า ทีนี้ขั้นที่หนึ่งให้เราตั้งปัญหาก่อน จากสิ่งที่เราสนใจนะครับ หรือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา อะไรที่มันเป็นปัญหาหรือข้อสนใจของเราเกี่ยวกับไข่ใบนี้นะครับ เราอาจจะสงสัยว่าเออเนี่ยเปลือกไข่เนี่ยถ้าเราเอาไปเผามันสามารถไล่มดได้หรือเปล่า เพราะมดนี่มันรบกวนเรามากเลยนะครับ มันไปเดินบนขยะแล้วก็มาเดินบนจานข้าวเราอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นพาหะอันตรายให้กับเราได้ หรือบางคนก็แพ้มดนะครับทำให้เป็นผดผื่นได้ นะครับ หรือเราอาจจะสงสัยว่าเออเนี่ยเยื่อเปลือกไข่มันกินได้หรือเปล่า อ่า อันนี้ก็คือการตั้งปัญหานะครับ ต่อมาเมื่อเราตั้งปัญหาแล้ว เราก็จะมาเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราสนใจนะครับ สมมุติว่าเราสนใจในเรื่องของการไล่มดนะครับ โดยใช้เปลือกไข่เผา อ่ะเราก็อาจจะหาข้อมูลนะครับ จากหนังสือเรียน หนังสือในห้องสมุดนะครับ อินเทอร์เน็ต หรือหาจากการสอบถามนะครับ ผู้ใหญ่ต่างๆนะครับ ในเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เข้ามาช่วย อันนี้คือก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ เมื่อเรามีข้อมูลแล้วนะครับ เราก็จะมาสู่ขั้นที่สามก็คือการสร้างสมมติฐานนะครับ ตัวอย่างก็เช่น ถ้าเปลือกไข่เผาไล่มดได้ ดังนั้นเปลือกไข่เผาผสมสะเดาสามารถไล่มดได้ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการตั้งสมมติฐานนะครับ การตั้งสมมติฐานเนี่ยก็จะมีคำสำคัญนะครับ เช่นคำว่า ถ้าดังนั้น มากกว่า มีความสัมพันธ์ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างคำที่เขาเอามาใช้ในการสร้างสมมติฐานนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้นะครับ เราได้ศึกษาเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ แล้วพบว่าเปลือกไข่เผาเนี่ยมันไล่มดได้ ทีนี้เรามีสมุนไพรอยู่แถวบ้านก็คือสะเดา เราก็สงสัยว่าเออถ้าเอาสองอันมาผสมกัน มันก็น่าจะไล่มดได้หรือเปล่า ก็ตั้งเป็นสมมติฐาน และเมื่อเรามีสมมติฐานแล้วนะครับ เราก็จะมาสู่ขั้นที่สี่ ก็คือการทดลองพิสูจน์นะครับ ในส่วนของการทดลองพิสูจน์นะครับ เราก็จะทำการทดลองอ่ะเตรียมไข่เผานะครับ เตรียมการทดลองต่างๆ ตามแผนงานที่เราวางไว้ มีไข่เผา มีการคั้นน้ำจากใบสะเดาเอามาผสมกัน แล้วก็ทดลองไล่มดดู โดยเราควรทำการทดลองนะครับ อย่างน้อยสามครั้งนะครับ ทดลองไล่มดเนี่ยอย่างน้อยสักสามครั้ง หรือมากกว่าก็ได้ตามที่เราสะดวก เพื่อทำให้ผลการทดลองนะครับ มันมีความคลาดเคลื่อนที่น้อยนะครับ ทีนี้เราก็อย่าลืมกำหนดตัวแปรต้น ตัวแปรตาม ตัวแปรควบคุมด้วยนะครับ ถ้ามันเป็นในส่วนของการทดลอง ทีนี้มันจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือ สมมุติเราทำโครงงานนะครับ โครงงานวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการสำรวจ สำรวจต้นไม้ที่อยู่ในบ้านในโรงเรียนอะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นการสำรวจนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในพวกการสำรวจอย่างเงี้ย เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีตัวแปรต้น ตัวแปรตาม ตัวแปรควบคุมนะครับ เพียงแต่เราต้องเขียนขอบเขตข้อมูลนะครับ ให้ชัดเจนว่าเราอะสำรวจอะไร นะครับอ่ะต่อมาเมื่อเราทำการสำรวจนะครับ ในโครงงานประเภทสำรวจหรือประดิษฐ์นะครับ หรือเราทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราได้ผลการทดลองออกมาแล้ว ผลการประดิษฐ์ ผลการสำรวจ เราก็ทำการเข้ามาสู่ขั้นที่ห้านะครับ ก็คือการสรุปผล สรุปว่าเนี่ยหลังจากเราทำพวกนี้แล้ว ผลมันเป็นอย่างไร มันตรงกับสมมติฐานไหม มันช่วยตอบปัญหาของเราได้หรือเปล่า หรือมันสร้างองค์ความรู้ใหม่ให้เราได้หรือไม่นะครับอ่ะจากตัวอย่างนะครับ ก็ มาวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็สรุปผล ก็อาจจะสรุปได้ว่าไอ้เปลือกไข่เนี่ย ถ้าแบบปกตินะครับที่เราเอาไปเผามันสามารถไล่มดได้ และพอผสมกับใบสะเดาแล้ว มันสามารถไล่ได้ดีขึ้นอ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการสรุปนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องลงรายละเอียดให้ชัดเจนว่ามันไล่ได้กี่ตัว ช่วงเวลาไหนอะไรแบบนี้นะครับ ยิ่งเรามีรายละเอียดมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งทำให้งานของเรานะครับ มีความน่าเชื่อถือ น่าเชื่อถือนะครับ มากเท่านั้นอ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ เป็นในเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า ขั้นตอนนะครับ ห้า ขั้นตอนก็คือการตั้งปัญหานะครับ ตั้งปัญหารวบรวมข้อมูล สร้างสมมติฐาน ทดลองพิสูจน์ แล้วก็สรุปผล โดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ก็เป็นวิธีนะครับของนักวิทย์ที่ใช้ในการ แก้ปัญหานะครับ หรือสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆขึ้นมานะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ